สวัสดีค่ะ วันนี้แพนมาที่วัดถ้ำกระบอกนะคะ จังหวัดสระบุรี ให้พามาเที่ยวดูนะคะ ที่เนี่ยก็จะมีสถานที่ให้เราได้กราบไหว้นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็น พระพระพุทธรูปนะคะ ที่จะเป็นเสาหลักนี่นะคะ แล้วก็จะมีสถานที่อีกเยอะเลยเนี่ยนะคะ มองไปก็จะเป็น วิหารแก้วนะ วิหารแก้วสำหรับผู้ที่จะมาติดต่อทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ วัดถ้ำกระบอกอยู่จังหวัดสระบุรีเนี่ย แล้วเขาก็จะเป็นสถานที่บำบัดผู้ติดยาเสพติดให้มาเลิกที่นี่นะคะ ที่ถ้ำกระบอกเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะคะ แล้วทีนี้ก็พาไปดูสถานที่ต่างๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ บนเขาอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีพระให้เราได้ กราบไหว้กันอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยกำลังก่อสร้างอันนี้จะเป็นวิหารแก้วสวยมากเลยนะคะ ก็ยังต้องการให้เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะญาติโยมอะค่ะ มาร่วมกันทำบุญนะคะ บูรณะเนี่ยหลวงพ่อก็ทำ ทำงานกันเองเลยอย่างนี้เออที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ที่ดีมากๆเลย ก็จะมีภูเขาขึ้นไปเนี่ยนะคะ มีพระ อะไรอยู่หลายจุดให้เราได้ไปสักการะ อันนี้ก็คิดว่ายังต้องการที่จะต้องสร้างต่อนะคะ เนี่ยจะเป็นถ้ำขึ้นไป อืม ตรงนี้อาจจะเข้าไปเพื่อไปดูข้างในได้นะคะ แต่เอ่ออาจจะเข้าไปนั่งวิปัสสนาอะไรคงยังจะไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิหารแก้วสวยงามมากนะคะ เอ่อ ตรงนี้เราก็จะเห็นเสาหลักเมืองนะคะ <laughs> ของที่วัด งามมากค่ะนะ ว่างๆก็มานะคะ ที่จังหวัดสระบุรีวัดถ้ำกระบอกนะคะ ก็จะมีให้เราอะได้กราบไหว้กัน บางคนก็ยังไม่ค่อยได้รู้จัก ก็ยังไงก็มานะคะ เนี่ยถ้าเสร็จขึ้นมาแล้วอะจะสวยงามมากๆเลย เนี่ยจะมีพ่อพญานาคเห็นไหมแหมเจ็ดเสียนเลยนะ และตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่เก้านะคะ ที่เขาทำเอาไว้ อืม สวยงามมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่านะ เย็นละ นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทางออกให้ดูว่าระหว่างทางกลับเนี่ย ก็จะมีต้นไม้นะคะ เยอะแยะมากมาย บรรยากาศดีค่ะ ถ้ามาประมาณเป็นแบบว่าช่วงหน้าฝนมันก็จะเย็นๆครึ้มๆอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าช่วงเป็นแบบฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเรามาเชียงใหม่เลยอะ มันจะหนาวแล้วมันก็เย็นอากาศดีมากค่ะ ไม่ต้องไปไหนไกลนะ เนี่ยแพนมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ ก็จะมีเนี่ย เนี่ยสวยงามมากนะคะ ทางเข้าก็จะมีพระองค์ใหญ่ๆให้เราได้สักการะนะคะ นี่งดงามมากเลยเห็นไหมคะ เห็นไหม <laughs> ใหญ่มากเลย งดงามจริงๆนะคะ ก็ต้องลากลับก่อนวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ อ่า